เอาละครับ เมื่อกี้เราเบรกกินน้ำกินท่ากินขนมกันแล้วเนาะบางคนอาจจะกินขนมไปแล้วก็ได้เนาะแต่ว่าครูยังไม่ได้ถึงขั้นกินขนมนะครับเพราะถ้าครูกินขนมไปด้วยเนี่ยครูตอนนี้ครูนั่งไงเนาะเดี๋ยวอืดเดี๋ยวพองนะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพูดพลางเรือพลางเนาะอ่ะคราวนี้เรามาต่อกันเรื่องจุดมุ่งหมายในการเขียนว่าเวลาคนทั่วไปเวลาเขียนหนังสือคนในโลกนี้เวลาเขียนหนังสือเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอย่างไรบ้างในการที่จะเขียนหนังสือนะครับอย่างแรกเลยก็คือการเขียนเพื่อเล่าเรื่องนะครับมันก็คงคล้ายๆกันแหละกับที่ครูเขียนเล่าเรื่องที่ไปกินแกงในเมืองปทุมมาแล้วก็ไม่เห็นเผ็ดอย่างที่เราคาดเลยหรือว่า ไปกินส้มตำบางร้านมาก็เจอประสบการณ์ที่น่าตกใจอย่างนี้ครับประสบการณ์อันนี้เล่านิดนึงเนาะเมาท์มอยกันนิดนึงนะครับ คือครูน่ะ ไม่กินปลาร้า ไม่ใช่ว่าดัดจริตนะ มันด้วยความที่วัฒนธรรมของคนบ้านครูน่ะมันไม่ใช่วัฒนธรรมการกินปลาร้าคนบ้านครูไม่มีปลาร้ากินเนาะ บ้านครูมันใกล้ทะเลนะครับตอนนั้นคนก็จะกิน แต่ของสดไงเขาไม่ได้กินปลาร้าเนาะ ดังนั้นครูจึงไม่คุ้นเคยคราวนี้เวลาครูไปกินส้มตำกับเพื่อนส่วนมากเนี่ยครูไม่ได้ว่าหรอกถ้าเพื่อนจะสั่งตำปลาร้าก็สั่งได้ครูไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ครูก็ไม่ได้กินแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าครูจะสั่งอย่างเช่นตำข้าวโพดนะครับซึ่งตำข้าวโพดตั้งแต่ครูเห็นมาก็ไม่เคยมีร้านไหนใส่ปลาร้าสักทีเนาะจนกระทั่งครูไปเจอร้านหนึ่ง <laughs> ปลาร้าท่วมเลยครับครูกินไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะครูก็มาเขียนเล่าเรื่องนะครับเนาะนี่ก็เป็นลักษณะของการเขียนเล่าเรื่องนะครับหรือว่าบางครั้งถ้าครูอยากจะเขียนให้ความรู้อย่างที่ครูลงในเพจของครูครับเพจภาษาไทยใครรู้นะครับ ถ้าครูอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์หรือความรู้เกี่ยวกับการใช้คำอะไรอย่างนี้นะครับครูก็จะเขียนลงไปเพียงแต่ว่าในเพจภาษาไทยใครรู้ที่ครูเขียนเนี่ยครูจะเขียนเป็นแค่ข้อความที่ไม่ยาวมากนะครับเพราะครูรู้สึกว่าเวลาเราอ่านอะไรเองอ่ะเราก็ไม่อยากจะอ่านอะไรที่ยาวมากๆอธิบายเยอะๆแล้วก็ไม่อยากอ่านเนาะดังนั้น จึงเขียนให้ค่อนข้างสรุปกระชับ ให้สั้นสุดเข้าใจได้เร็วที่สุดด้วยระยะเวลาในการอ่านน้อยที่สุดนะครับเนาะครูก็เลยจะเขียนลงทำนองนั้นเนาะนี่ก็เป็นการเขียนเพื่ออธิบายหรือเขียนเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับด้านภาษาหรือวรรณคดีหรือคำศัพท์ที่ครูเขียนเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นการเขียนเพื่อ โฆษณาจูงใจ มันมีทั้งโฆษณาและก็จูงใจเนาะ การจูงใจเนี่ยถ้าเราเทียบง่ายๆเลยเช่นสมมุติว่า เขียนจดหมายหรือว่าส่งแชทไปจีบสาวอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็เรียกว่าเป็นการจูงใจได้เนาะดังนั้นการเขียนจดหมายหรือส่งแชทไปจีบสาวเนี่ยโดยปกติเวลา เขียนไปเราก็จะโฆษณาตัวเองประหนึ่งว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษ เนาะเป็นคนดีเป็นคนที่ทนุถนอมเป็นคนที่เอาอกเอาใจเป็นคนที่เห็นค่าของผู้หญิงที่เรากำลังจีบเสมอนะครับแม้ว่าความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยด้วยซ้ำไปนะครับเนาะดังนั้น ในฐานะของผู้รับสารเมื่อมองในทางตรงกันข้ามนะครับในฐานะของผู้รับสารเองเนี่ยเราก็จะต้องคิดไตร่ตรองและก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับว่า ผู้ส่งสารที่เขาส่งสารแบบนั้นมาหาเราเนี่ยเขามีเจตนาดีแก่เราอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับการจะรู้จักใครเนี่ยมันต้องรู้จักกันนานๆเนาะเพราะว่าครูก็เคยเจอเหมือนกันนะว่านักศึกษาหลายคนเนี่ยเรียนกันมากับเพื่อนตอนปริญญาตรีนะครับบางหลักสูตร4ปีบางหลักสูตร5ปีเนาะเรียนกันมาจบไปแล้วทำงานกันไปสัก 4-5 ปีแล้วเนี่ยก็เคยมาบ่นให้ครูฟังเหมือนกันนะครับว่า ไม่นึกมาก่อนเลยว่าเพื่อนสนิทจะนิสัยเป็นเช่นนี้อะไรเงี้ยนะครับครูก็เลยได้แต่บอกว่าจริงๆเพื่อนเรานิสัยไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่า แค่ว่าตอนเรียนน่ะมัน จะว่าไงเนี่ยเขาไม่เคยมีโอกาสในการแสดงนิสัยนั้นให้เราเห็นต่างหากเนาะดังนั้นพอเรามาเห็นตอนหลังเราก็เลยผิดหวังและคิดว่าเปลี่ยนไปทำนองนี้เป็นต้นนะครับก็คล้ายๆกันเนาะกับการคบค้ากันโดยเฉพาะการคบเป็นแฟนเนาะเพราะว่าการคบเป็นแฟนเนี่ยการที่จะพูดจาพูดคุยหรือการที่จะส่งข้อความคุยหากันโน่นนั่นนี่นู่นนะครับจนกระทั่ง รู้สึกก็ปิ๊งปังกันได้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบข้างเราได้อย่างนี้นะครับก็ต้องใช้การจูงใจพอสมควรเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับในมุมของคนรับสารเนี่ยจึงมีหน้าที่จะต้องไตร่ตรองพินิจพิจารณาเป็นอย่างดีนะครับทีนี้การเขียนเพื่อการโฆษณาเนี่ยการใช้ถ้อยคำให้มันถูกกระบวนความหมายของภาษาหรือถูกโครงสร้างที่มันค่อนข้างจะเป็นแพทเทิร์นของภาษาเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะอย่างมีอยู่คราวหนึ่งเนี่ย ตอนนั้น ครูเห่อไงซื้อมอไซค์ <laughs> แล้วก็เห่อก็ขับเล่นแถวสายคลองนี่แหละนะครับแล้วครูก็ขับเข้าไปตรงคลองสี่ตรงถนนพระองค์เจ้าสายอ่ะเนาะ ครูก็ขับเข้าไปแล้วปรากฏว่า น่าจะมีหมู่บ้านแหละนะครับมีหมู่บ้านเกิดใหม่สร้างใหม่นะครับแล้วก็โฆษณาขายหมู่บ้าน แต่ว่าข้อความที่เขาเขียนโฆษณาเนี่ยครูอ่านแล้วครูงงมากเลยเขาเขียนว่า หมดข้ออ้างที่จะมีบ้าน ครูก็ขับยังนึกขับมอไซค์ผ่านไปเอ๊ะเราคิดเองหรือเปล่าวะวนกลับมาดูใหม่วนกลับมาดูใหม่เนาะวนมอไซค์กลับมาดูอ่ะเขาเขียนอย่างนี้จริงๆหมดข้ออ้างที่จะมีบ้าน เดี๋ยวนั้นมันแปลว่าอะไรอ่ะหมดข้ออ้างที่จะมีบ้านอ่ะ มีเสียงรถผ่านไปโอเคผ่านไปแล้ว หมดข้ออ้างที่จะมีบ้านนั่นแปลว่า ตอนแรกเราอยากมีบ้าน แต่ตอนนี้เราไม่มีข้ออ้างใดๆที่เราจะซื้อบ้านได้อีกแล้วนั่นแปลว่าเราก็ซื้อไม่ได้หรือไม่ควรจะซื้อถูกไหมจริงไหม เนี่ยครูก็งงว่าคนเขียนโฆษณาน่ะเขาไม่รู้ลักษณะ pattern form ปกติของภาษาเราหรือว่าถ้าใช้ลักษณะคำแบบนี้ประโยคแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการปฏิเสธอ่ะ มันคือ คุณขายบ้านไม่ได้นะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ว่า หมดข้ออ้างที่จะไม่ซื้อบ้าน ไอ้นี่สิเขามาเห็นปุ๊บเฮ้ย ที่ไอ้ที่เคยอ้างมาว่าเราไม่ซื้อหรอกเพราะอย่างนั้นอย่างนี้พอมาเจอบ้านหลังนี้ปุ๊บโอ้โห หมดเลยข้ออ้างเหล่านั้นจบเลยต้องซื้อและต่างหากเนาะดังนั้นเห็นไหม การใช้คำผิดมันคือสื่อสารและผิดไปเลยนะแทนที่จะเขียนว่าหมดข้ออ้างที่จะไม่ซื้อบ้านกลับเขียนว่าหมดข้ออ้างที่จะมีบ้านเห็นไหมความหมายคนละอย่างกันดังนั้นถ้าเราจะเขียนการโฆษณาจูงใจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกเราเนาะจบไปหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทำงานองค์กร องค์กรเอกชน องค์กรธุรกิจหรือไม่ก็อาจจะตั้งกิจการส่วนตัวนะครับ การจะพูดจาสื่อสาร การจะโฆษณาหาลูกค้า เหล่านี้เราต้องระมัดระวังนะครับ เพราะถ้าเราสื่อสารใช้คำผิดความหมายผิดๆแล้วมันไปกันไกลเลยนะครับ มันอาจจะจากขายของได้กลายเป็นขายของไม่ได้ก็ได้นะครับ อย่างต่อมาเป็นการเขียนเพื่อปลุกใจ เขียนเพื่อปลุกใจนี่เป็นการเขียนเพื่อให้เราฮึกเหิม มีกำลังใจได้สติมากขึ้นอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะ ฮึกเหิมมีกำลังใจเนาะเน้นไปตรงนั้นนะครับ ฮึกเหิมมีกำลังใจ อย่างเช่น สมมุติว่า เราจะจีบสาวแล้วท้อใจและไม่มีกำลังใจจะจีบต่อนะครับ เพื่อนก็ส่งไลน์หาเราแบบเชียร์เฮ้ยต้องสู้นะ เชื่อสิเพื่อความรักของเราพออ่านปุ๊บเราก็ ฮึดสู้จีบต่ออะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะนี่ก็เป็นการเขียนเพื่อปลุกใจนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยเป็นการเขียนเพื่อการแสดงความคิดเห็น อย่างเช่น มีอยู่คราวหนึ่งครูนั่งรถเมล์บางทีครูก็หาเรื่องเหมือนกันเนาะรถเมล์แต่ไม่ใช่นะครับ ตอนนั้นครูอยู่บ้านตรงคลองสามเนาะ ก็นั่งรถเมล์มา ปรากฏว่าพอนั่งรถเมล์มาเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนตัวเล็กๆเดินขึ้นมาบนรถเมล์ไม่มีผู้ปกครองนะครับมีแต่นักเรียนอย่างเดียวเดินขึ้นมาบนรถเมล์ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เขานั่งอยู่เขาก็เอ็นดูเด็กเนาะเขาก็เลยลุกให้เด็กนั่งเด็กก็นั่ง ด้วยความเป็นเด็กไงเขายังไม่รู้ว่า เมื่อผู้ใหญ่ลุกให้นั่งเราควรจะกล่าวขอบคุณถูกไหมเพราะว่า อันนี้ก็ครูไม่โทษเด็กนะคือ ผู้ใหญ่ ก็สอนเด็กไงถูกไหมผู้ใหญ่มีหน้าที่สอนมารยาทให้เด็กถูกไหมครับดังนั้นถ้าเด็กยังไม่รู้เรื่องมารยาทก็ไม่แปลกเพราะว่าผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ได้สอนเพราะเด็กเล็กมากครับเด็กอนุบาลหรือเด็กป.1 เองเนาะขึ้นมากันอย่างเช่นสมมติว่าน้องอนุบาลแล้วก็พี่ป.1 อะไรประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่ขึ้นรถกันไป2คนกูก็แปลกใจเหมือนกันเนาะเด็กตัวเล็กขนาดนั้นพ่อแม่ขึ้นรถไปละคราวนี้พอเด็กนั่งปุ๊บแล้วเด็กไม่พูดอะไร กระเป๋ารถเมล์ก็หันมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็บอกหนูขอบคุณผู้ใหญ่สิลูกผู้ใหญ่อุตส่าห์ลุกให้หนูนั่งอะไรเงี้ยแต่เด็กสองคนนั้นก็น่าเอ็นดูเนาะเด็กสองคนนั้นก็หันมาแล้วก็ขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยนะครับครูก็ก็น่ารักดีเนาะครูก็เลยมาเขียนเหมือนกันนะครับเขียนลงไปในสิ่งที่ครูพบเห็นในแต่ละวันนะครับเขียนลง Facebook นี่ก็เป็นการเขียนแสดงความคิดเห็นนะครับครูรู้สึกว่า น่ารักทั้ง3ฝ่ายทั้งกระเป๋ารถเมล์ทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ที่ลุกให้เด็กนั่งด้วยนะครับทั้ง3คนนี้น่ารักหมดเลยทุกคน ครูชอบฟีลนี้นะครูรู้สึกว่าคนเราการที่มีน้ำใจแก่กันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันน่ะมันทำให้โลกและสังคมนี่มีความสุขนะดีกว่าเราแสดงความเกลียดชังแก่กันอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ นี่ที่ครูพูดจริงๆก็เป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นเหมือนกันเนาะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยการเขียนเพื่อสร้างจินตนาการเช่นพวกการเขียนนิยายอย่างเงี้ยอันนี้สร้างจินตนาการชัดๆนะครับ แต่เราต้องแยกให้ออกนะระหว่างจินตนาการกับมโนนะมโนนั่นคือเรื่องโกหกแต่ทึกทักคิดว่าจริงเนาะอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่จินตนาการเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราเขียนแบบสร้างจินตนาการอย่างเช่น สมมุติว่า บางคนอกหักเลยครูก็วนกับนิยายเพราะว่าครูจะคอยแอบแวบอ่านนิยายก่อนครูนอนนะครูจะอ่านนิยายประมาณ20นาทีทุกคืนนะครับเพื่อคลายความเครียดเลยใช้คำนี้แล้วกันเนาะคลายความเครียด สมมติว่า บางคนเนี่ยชีวิตจริงเราไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลยแต่เราอยากประสบความสำเร็จเรื่องความรักบ้างเราก็เลยแปลงความคาดหวังของเรานะลงไปอยู่ในนิยายแล้วเราก็แอบใส่ชีวิตของเราลงไปอยู่ในตัวละครบางตัวประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็เขียนสร้างจินตนาการสร้างจากความคิดของเรานี่แหละว่าเราต้องการอะไรต้องการจะสื่ออย่างไรต้องการจะให้ตัวละครดำเนินไปในทิศทางไหนเรื่องแกว่งไปในทางไหนตัวละครสมหวังผิดหวังหน้าตาเป็นอย่างไรเท่านี้เนาะเราอาจจะเกิดเป็นคนตัวอ้วนครูนี่อ้วนตุ๊บตับนะครับครูก็ถ้าเขียนนิยายครูก็จะต้องเขียนให้ครูเนี่ยเป็นคนตัวผอมหุ่นดีอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะเพราะว่าเราอยากไงแต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะเราเอาแต่กินกันทั้งวันอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเขียนเพื่อล้อเลียนเสียดสีนะครับการเขียนเพื่อล้อเลียนเสียดสีเนี่ยที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็อย่างเวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์นะครับถ้าเราเปิดมาสักแผ่น2แผ่นเนี่ยก็จะมีพวกการ์ตูนเนาะช่องเล็กๆนะครับถ้าในหนังสือพิมพ์มักจะเป็นการ์ตูนล้อเลียนการเมืองนะครับหรือว่า สมัยนี้ยังมีใครอ่านหนังสือไขหัวเราะกับมหาสนุกอยู่ไหมครูไม่แน่ใจแต่ว่าสมัยครูเนี่ยจำได้แล้วว่า ทุกวันที่ นั่งรถกลับไปถึงปากซอยบ้านนั่งรถโดยสารนะครับลงที่ปากซอยเนี่ย คือไขหัวเราะกับมหาสนุกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะออกทุก7วันมั้งเนาะครูก็จะต้องซื้อและเล่มละ5บาทหรือ10บาทไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนาะจะต้องซื้อทุกวันแล้วตอน ช่วง 2-3 หน้าแรกของในการ์ตูนไขหัวเราะมหาสนุกเนี่ยเขาจะเป็นเชิงแซวล้อเลียนเสียดสี อาจจะแซวการเมืองแซวสถานการณ์สังคมในขณะนั้นแซวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแซวหนังแซวละครอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จัดอยู่ในหมวดล้อเลียนเสียดสีได้เนาะล้อเลียนไม่จำเป็นจะต้องล้อเลียนให้เขาอายเนาะอันนี้ไม่ควรนะครับการล้อเลียนให้คนอื่นอายก็ไม่ควรแต่ถ้า หยอกเย้ากันพอขำๆอะไรอย่างนี้นะครับแค่พอขำๆคือคำว่าพอขำๆต้องดูเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนขำหรือไม่ขำนะ ถ้าล้อแล้วเจ้าตัวคนที่โดนล้อไม่ขำไม่อันนี้ไม่ควรล้อนะครับเพราะว่าคือถ้าเราคุยเล่นกันน่ะครูไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าเราคุยเล่นกันเราควรจะมีความสุขทั้งคู่ไงถูกไหมไม่ใช่ว่าเรามีความสุขแค่ครั้งเดียวแต่เพื่อนมีความทุกข์อยู่ลึกๆอันนี้ก็ไม่ควรนะครับ ไอ้เนี่ยเห็นเสื้อไอ้นี่ไหมไอ้ LOVE เนี่ย คือ ครูเคยคิดเหมือนกันนะว่าคนที่เขาใส่เสื้อคู่อ่ะใส่เสื้อคู่เดินเกี่ยวก้อยไปเที่ยวกันกระนุ้งกระนิ้งกระนุ้งกระนิ้งอะไรเงี้ยเขาเคยคิดมั่งไหมว่าระหว่างที่กำลังเดินกระนุ้งกระนิ้งกันแล้วทะเลาะกันเลิกกันตรงนั้น ทะเลาะกันเลิกกันตรงนั้นแล้วไอ้เสื้อคู่ที่ใส่กันมาจะทำไงวะคนหนึ่ง LO คนหนึ่ง VE แล้วก็เดินแยกจากกันอย่างนี้เหรอมันก็ดูขำๆดีเนาะอันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงล้อเลียนเสียดสีแบบจะว่าไม่เสียดสีไหมครูว่าไม่ถึงกับเสียดสีอย่างที่ครูพูดเมื่อกี้เนาะเป็นแค่ล้อเลียนเฉยๆนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับลักษณะของงานเขียนที่ดีอันนี้เริ่มเข้าเป้ามากขึ้นแล้วนะครับเวลาที่เราจะเขียนงานเนี่ยเราจะเขียนยังไงถึงจะเรียกว่างานเขียนของเราเป็นงานเขียนที่ดีชวนให้คนติดตามอ่านได้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยงานเขียนของเราจะต้องเป็นงานเขียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นถ้ามองในแง่หนึ่งเนี่ยการเขียนนิยายเนี่ยเป็นงานเขียนที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ถ้าเราเขียนนิยายกี่ครั้งกี่ครั้ง แพทเทิร์นหรือฟอร์มทั้งหลายหรือแม้กระทั่งลอกมากระทั่งชื่อตัวละคร แทบจะเหมือนของคนอื่นเขาเป๊ะๆเลยเปลี่ยนแค่ชื่อโรงเรียนอะไรเงี้ย คือสมมุติว่าไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์สมมุตินะอันนี้เป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับสมมุติว่าไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เลยเนี่ย คนที่เขาอ่านนิยายเรื่องที่1มาแล้วครับพอเขามาอ่านนิยายเรื่องของเราเงี้ยเขาก็จะรู้สึกเอ้ามันก็เหมือนเดิมต่างกันตรงไหนวะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับดังนั้น เรา ก็ลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ดูเนาะเช่น เรื่องนี้พระเอกเจอปัญหาว่าสมมุตินะ ว่า คนที่ตัวเองไปจีบอยู่เนี่ยแพ้คนหมาแต่เอ้าตายแล้ว พระเอกเลี้ยงหมา ทำไงดีเดี๋ยวเราก็ต้องพยายามขจัดเหตุเหล่านั้นเพื่อให้สองคนนี้สมรักกันให้ได้ถูกไหมหรือไม่ก็พอแต่งเรื่องที่2เราเปลี่ยนใหม่ พระเอกชอบคนนี้แหละพระเอกชอบคนนี้แหละ พระเอกกลัวผีแต่ว่าบ้านของคนที่พระเอกชอบเนี่ยเป็นหมอผี <laughs> อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็เขียนได้เนาะอันนี้เป็นลักษณะของงานที่มันมีความคิดสร้างสรรค์นะครับงานที่มีความคิดสร้างสรรค์อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องสั้นก็ได้เนาะอาจจะเป็นพวกบทความหรือไม่ก็สารแสดงความคิดเห็นทั่วไปที่อาจจะแสดงความคิดเห็นลองมีมุมมองใหม่ๆอ่ะที่มันไม่เหมือนกับมุมมองที่คนอื่นเขาเคยมองมาแล้วก็ได้นะครับอย่างเช่น สมมุติว่า อย่างบ้านครูเงี้ยไอ้ตรงแปลงข้างบ้านเนี่ยที่มันมีที่ดินน้อยอยู่หน่อยนึงเนี่ยครูก็คิดฝันในตอนแรกนะครับว่าโหเราจะต้องปลูกต้นไม้เขียวชอุ่มครึ้มบ้านร่มนะครับปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงครูกลัวว่ารากไม้จะมาทำบ้านครูพังครับครูก็เลยไม่กล้าปลูกอะไรสักอย่างตอนนี้หญ้าไม่ใช่หญ้าปลูกนะหญ้าที่ปลิวมาตามลมแบบขึ้นเต็มเลยสารพัดหญ้านะครับเป็นป่ารกๆอะไรอย่างตอนนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองในแง่ร้ายก็คือว่าหญ้ามันรกไงมันก็เห็นแล้วน่าเกะกะรำคาญตาอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะมีงูเขียวเข้ามาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ครูก็กลัวๆเหมือนกันนะแต่ถ้าเรามองแง่ดีอ่ะ มีหญ้าแบบนี้ขึ้นมา มันก็ช่วยลดความร้อน ที่มันสะท้อนจากพื้นดินเข้าบ้านได้เหมือนกันนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับมุมมองที่เราจะมองในการเขียนงานแต่ละชิ้นนะครับว่าเรามีมุมมองแบบไหนเราจะมองสิ่งที่บวกให้ลบก็ได้มองสิ่งที่ลบให้บวกก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเราจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราเขียนอะไรในเชิงบวกแต่ไม่ถึงขั้นโลกสวยคือถ้าโลกสวยเนี่ยคนจะหมั่นไส้แล้วโอเคหรือคนจะมองหึงที่ตอแหลตบสักทีอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะแค่คือเป็นมุมมองเชิงบวกประมาณว่าคนอ่านแล้วได้ไงคิดจริงว่ะทำไมเราไม่คิดงั้นก็ถูกของเขาแฮะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือพอได้มุมมองเชิงบวกนี้เนี่ยคนอ่านงานของเราเนี่ย เขาจะรู้สึกมีความสุขที่ได้อ่านงานของเรานะครับแล้วเขาจะชอบเขาอ่านแล้วเขาจะไม่เครียดอ่ะเนาะคือเราอยากเขียนอะไรที่คนอ่านแล้ว ประสาทกินต้องไปหาหมอเนาะอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ชีวิตมนุษย์ปกติมนุษย์มีกิเลสปกติเนี่ยก็มีทุกข์อยู่ในตัวมากอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องโยนทุกข์ไปสุมกันสุมกันสุมกันนะครับไม่งั้นเราจะทุกข์มากกว่าเดิม ต่อมาเนี่ยเวลาเราสื่อสารเนี่ยเราควรจะสื่อสารได้อย่างชัดเจนคำว่าชัดเจนไม่ใช่ตะโกนเสียงดังได้ยินไหมอย่างนี้เนาะไม่ใช่ขนาดนี้นะครับ คำว่าสื่อสารได้ชัดเจนก็คือทุกอย่างมันเคลียร์มันกระจ่างมากเนาะ ครูยกตัวอย่างของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนแล้วกัน อันนี้ สมมุติว่า คนบางชาติครูไม่ระบุว่าชาติไหนแล้วกันเนาะแต่มีอยู่จริงนะครับ เป็นชาติตะวันออกเอเชียมาเราเนี่ยแหละ คนบางชาติเนี่ย เวลาเขาปฏิเสธเขาจะไม่ปฏิเสธตรงๆ อย่างเช่นสมมตินะ ครูยกตัวอย่างเป็นการเขียนแล้วกันเนาะสมมติว่าครูพิมพ์แชทไปหาเพื่อนคนหนึ่งชื่องุ้งงี้สมมติเนาะชื่องุ้งงี้เป็นคนชาตินั้นแหละเนาะ เป็นคนชาติที่ไม่ตอบปฏิเสธอะไรตรงๆอ่ะแล้วครูก็ถามแล้วครูก็แชทถามงุ้งงี้ว่างุ้งงี้เย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันหรือเปล่า งุ้งงี้ก็จะตอบกลับมาว่า อยากไปนะอยากไปมากเลยมันน่าสนใจมากเลยข้าวร้านนั้นน่ะงุ้งงี้อยากกินมานานแล้วนะ งุ้งงี้ตั้งใจจะกินมาตลอดเลยนะโหเสียดายจังเลย แต่งุ้งงี้มีธุระงุ้งงี้ต้องไปกับแม่โหแต่งุ้งงี้อยากกินจริงๆนะอะไรก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยเนาะดังนั้นเราก็จะเริ่มงงๆแล้วตกลงงุ้งงี้จะไปหรือจะไม่ไป <laughs> งุ้งงี้เอาไงจ๊ะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นถ้าเราสื่อสารให้ชัดเจนเราก็อาจจะตอบแบบสไตล์ไทยก็ได้เนาะเช่น ครูส่งข้อความไปแล้วก็ถามงุ้งงี้ว่างุ้งงี้เย็นนี้ไปกินข้าวกันไหมงุ้งงี้ก็บอกว่าโอ้ยไปด้วยไม่ได้สิเพราะเย็นนี้ต้องพาแม่ไปธุระ วันหลังถ้าจะไปลองถามเราอีกทีนึงนะเพราะเราก็อยากไปอยู่เหมือนกันแหละร้านนั้นน่ะแล้วก็จบแค่นี้ถูกไหมประเด็นเคลียร์เพราะเรามาชัดเจนตั้งแต่แรกกันแล้วว่า ไปไม่ได้เพราะว่ามีธุระกับแม่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับตอนนั้นเวลาเราเขียนสารใดๆลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเขียนสารแชทหาเพื่อนคุยกันธรรมดาหรือว่าจะเขียนเป็นข้อความที่ไม่ยาวมากลงใน Facebook นะครับหรือว่าเราจะเขียนข้อความค่อนข้างยาวหน่อยส่งงานให้อาจารย์หรือว่าจะเขียนข้อสอบตอบข้อสอบอัตนัยทำนองนี้เป็นต้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือการสื่อสารให้ชัดเจนนี่แหละนะครับเพราะว่า ถ้าคนอ่านอ่านแล้วงง ยิ่งถ้าเป็นข้อสอบอะ เราก็ไม่ได้คะแนนถูกปะล่ะครูเคยเจอเหมือนกันนะว่านักศึกษาเขียนงานมานะครับเป็นข้อสอบอัตนัยนี่แหละครูอ่านโอ้โหยาวมากคือครูกะว่าคำถามนี้ตอบ3บรรทัดจบปรากฏว่านักศึกษาไม่จบนักศึกษาเขียนอธิบายไปยาว ยาวยาวมากเป็น10บรรทัดอะครูก็อ่านจนจบอ่านจบแล้วครูก็งงตอบอะไรวะ ครูไม่เข้าใจจริงครูอ่านหลายรอบมากครูให้เพื่อนอาจารย์ด้วยกันอ่านด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจครับศูนย์เสียเวลาเปล่าเสียน้ำหมึกเปล่านะครับเนาะดังนั้นการสื่อสารให้ชัดเจนสำคัญมากนะครับ ประเด็นต่อมาก็ว่ามีเอกภาพในที่นี้หมายถึงว่า ในเรื่องอะครับในเรื่องเนาะงานชิ้นเดียวกันอะเราควรจะพูดถึงสิ่งเดียวกันอย่างเช่น ถ้าครูไปเที่ยวที่น้ำตกนะครับครูอยากจะบรรยายโอ้โหน้ำตกที่นี่สวยมากเนาะงานเขียนของครูทั้งเรื่องทั้งสมมติว่าครูเขียน1หน้านะครับสมมติว่า27บรรทัดเนาะตลอด27บรรทัดเนี่ยครูก็ควรจะพูดอยู่เฉพาะเกี่ยวกับความสวยงามของน้ำตกหรือองค์ประกอบใดๆที่ทำให้น้ำตกได้สวยงามแล้วก็ดูน่ารื่นรมย์ถูกไหมครูก็ไม่ควรจะเลี้ยวไปถึง รถยนต์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ครูก็ไม่ควรจะเลี้ยวไปถึงทะเล ครูก็ไม่ควรจะเลี้ยวไปถึงปะการัง เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงน้ำตกถูกไหมครับ เนี่ยนี่เรียกว่างานที่เป็นเอกภาพนี่พูดถึงเอกภาพทั้งเรื่องก่อน คราวนี้เอกภาพในแต่ละย่อหน้าเหมือนกันนะครับ ในหนึ่งย่อหน้าเราจำทริคนี้ก่อนเนาะ ในหนึ่งย่อหน้าควรจะมีประเด็นเดียวนะครับจำไว้เนาะหนึ่งย่อหน้ามีประเด็นเดียวนะครับหนึ่งย่อหน้ามีประเด็นเดียวนะจำไม่ดีนะหนึ่งย่อหน้ามีประเด็นเดียวนะครับ ดังนั้น เวลาเราเขียนนึกจะเขียนประเด็นไหนอย่างเช่น สมมุติว่าครูไปเที่ยวน้ำตกเนาะ ไปเที่ยวน้ำตกอะไรบ้างที่ทำให้น้ำตกมันดูรื่นรม ดูสวยดูน่าอภิรมย์อย่างแรกเลยป่าไม้เนาะคิงหูทุกอย่างเขียวครึ้มมีพันไม้หลากหลายนี้เรื่องป่าไม้เรื่องพันไม้หลากหลายเราอธิบายไปแล้วหนึ่งย่อหน้า พอย่อหน้าที่2เนี่ยเราจะพูด แล้วยังไม่ย่อหน้าที่2แล้วคราวนี้เราอยากพูดถึงผีเสื้อ เรื่องผีเสื้อเราก็ไม่ควรจะอยู่ในตรงพันไม้ไหมเราควรจะแยกออกมาเป็นอีกย่อหน้าหนึ่งถูกไหมนะครับดังนั้นอีกย่อหน้าหนึ่งแล้วก็บรรยายเรื่องผีเสื้อผีเสื้อสีนั้นผีเสื้อสีนี้ก็บรรยายไปผีเสื้อบินไปบินมานี่ดูซิผีเสื้อมาเกาะมือเราด้วยมีเป็นหมื่นเลยน่าสนใจมากที่มีเป็นหมื่นนี่ครูนึกถึงที่บ้านกลางมั้งแคมป์บ้านกลางมั้งถ้าครูจำไม่ผิดเนาะ ครูอยากไปแต่ยังไม่ได้ไปจนบัดนี้แต่อยากไปมากนะแล้วคราวนี้ต่อมามีอะไรอีกในน้ำตกน้ำไงถูกไหมมีน้ำในน้ำมีปลาครับ เราก็ย่อหน้าถัดมาอีกเราก็บรรยายถึงปลาที่แหวกว่ายในสายน้ำอันฉ่ำเย็นเนาะเห็นไหม เนี่ยหนึ่งย่อหน้ามีแค่หนึ่งประเด็นนะครับย่อหน้าแรกเราต้องการจะพูดถึงพันไม้ต่างๆถูกไหมย่อหน้าที่2เราพูดถึงผีเสื้อย่อหน้าที่3เราพูดถึงปลาประมาณนี้เป็นต้นนะครับแต่ทุกอย่างมันอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันก็คือสิ่งที่ทำให้การไปเที่ยวน้ำตกของเราครั้งนี้มันน่าอภิรมย์และน้ำตกนั้นร่มรื่นน่ามาเที่ยวอีกมากเลยประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่เรียกว่าเป็นงานเขียนที่มีเอกภาพจำให้ดีนะครับที่ครูบอกนะครับว่า ถ้าเราฝึกเขียนด้วยภาษาแม่ได้อย่างมีระบบคือเราจัดลำดับความคิดดีแล้วลำดับความคิดเป็นแล้วเรียบเรียงความคิดเรียบเรียงภาษาในการสื่อสารได้ดีแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะสื่อสารด้วยภาษาอื่น ภาษาต่างประเทศอื่นๆเนาะ ก็ด้วยความที่เรามีพื้นฐานจากการลำดับความคิดเป็นระบบอยู่แล้วครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนภาษาไปเป็นภาษาไหนเนี่ยเราก็จะเขียนและอ่านรู้เรื่องอยู่ดี อาจจะขาดนิดนึงตรงที่ เราอาจจะมีคลังคำหรือคำศัพท์ภาษาต่างประเทศน้อยไปหน่อยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาอ่านบ่อยๆอ่านหนังสือนิยายก็ได้ครับเนาะถ้าใครอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับอ่านหนังสือนิทานที่ขายตาม C1 อ่ะหรือไม่ก็ นิทานเดี๋ยวนี้นิทานเด็กอ่ะมีให้ดาวน์โหลดอ่านในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับอ่านบ่อยๆเดี๋ยวเราค่อยๆคุ้นกับคำศัพท์ค่อยๆคุ้นกับโครงสร้างประโยคนะครับเดี๋ยวเราจะจำได้เองเชื่อครูนะครับเนาะเพียงแต่ว่าสำคัญคือให้เรามี concept ในการสื่อสารที่มัน เป็นระบบก่อนเนาะคราวนี้ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาไหนเนี่ยเราก็จะสามารถสื่อสารได้อย่างเป็นระบบแน่นอน แล้วก็คำว่ามีสัมพันธภาพเนี่ยจริงๆครูอธิบายรวบไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับมีสัมพันธภาพคือ น้ำตกใช่ไหมน้ำตกเหมือนกันเนาะ พันไม้เนี่ยน้ำตกผีเสื้อในน้ำตกแล้วก็ปลาที่อยู่ในน้ำตกเนาะอันนี้มันเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันมันไม่ได้แหกมันไม่ได้ฉีกออกไปทางไหนเนาะไม่มีว่าอยู่ดีๆก็พูดถึงน้ำมันเครื่อง <laughs> ไม่มีอยู่ดีๆพูดถึงพริกแกงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เป็นต้นนะครับมันไม่ได้ฉีกไปทางไหนทุกอย่างอยู่ใน หมวดเรื่องในการมันสัมพันธ์กันหมดเลยประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ทุกๆย่อหน้าหรือทุกๆงานเขียนสิ่งที่เราเขียนทุกครั้งเนี่ยมันควรจะมีสาระความคิดควรนะไม่ใช่ว่าต้องมีเสมอไปนะครับแต่ว่าควรมีสาระความคิดมีอะไรที่คนอ่านพออ่านแล้วก็เนอะก็จริงของเขาแฮะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับนั่นแสดงว่าเรากำลังช่วยจุดประกายความคิดให้แก่สังคมหรือให้แก่เพื่อนๆของเราได้แล้วนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนเราอกหักถูกแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถจุดประกายความคิดให้เพื่อนของเราได้เช่นสมมติว่าเพื่อนเราถูกแฟนทิ้งแล้วเพื่อนเราก็กำลังบริพาทแฟนคนนั้นด้วยคำหยาบคายต่างๆนานาว่าเขาเป็นคนไม่ดีชั่วร้ายอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับเพราะเราก็พูดกับเพื่อนง่ายๆไงก็ไม่ดีหรอก ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดี ก็ไม่ต้องเสียดายก็ถูกแล้วนี่หรืออยากให้คนไม่ดีอยู่ใกล้ๆตัว เพื่อนเราอาจจะ <laughs> จริงด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนาะการสื่อสารทุกครั้งนะครับถ้ามันมีสาระมีประเด็นมีอะไรให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังได้ขบคิดเนี่ยเป็นงานเขียนที่มีเสน่ห์มากนะครับ ชนิดของงานเขียนเนาะก็จะแบ่งกันเป็นพวกสารคดีนะครับสารคดีเนี่ยถ้าจะว่าไปเนี่ยมันก็เป็นส่วนผสมระหว่างงานวิชาการกับงานบันเทิงเนาะย้ำอีกครั้งนะครับสารคดีนะครับเป็นส่วนผสมระหว่างงานวิชาการกับงานบันเทิงอันนี้ครูต้องย้ำนะเพราะว่าข้อสอบถามทุกเทอมเลยนะครับเราจะถามนิยามง่ายๆเลยว่า สารคดีคืออะไร ดังนั้นนิยามที่ง่ายสุดในความคิดครูนะเราก็สามารถบอกได้ว่าสารคดีก็คือ การให้ความรู้อย่างบันเทิง ถูกไหมเพราะสารคดีมันคือการให้ความรู้นะแต่ว่าวิธีการเขียนกลวิธีในการเสนอสารคดีเนี่ยมันเป็นกลวิธีการเขียนที่คนอ่านอ่านแล้วสนุกสนานเพลิดเพลินได้อ่านเหมือนกำลังอ่านนิยายเหมือนกำลังอ่านเรื่องสั้นเหมือนกำลังอ่านเหมือนเพื่อนกันชวนกันคุยอ่ะ ไม่ได้ดูแล้วน่าซีเรียสอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้น ถ้าเราอยากจะได้ความรู้เบื้องต้นเราหาอ่านจากพวกสารคดีก่อนก็ได้ยังไม่ต้องหาอ่านจากตำราวิชาการก่อนก็ได้นะครับทีนี้พอเป็นบทความเนี่ยมันก็มีบทความหลายหลายอย่างเลยเช่นพวกบทความวิชาการบทความแสดงความคิดเห็นบทความเชิงวิจารณ์อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง เวลาอ่านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าคนเขียนน่ะมีความรู้จริงไหม ข้อมูลที่เขาเอามาเขียนเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลเท็จมันมีเยอะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเนาะคนเขียนที่เขียนแล้วมั่วมีมานานแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยใครๆก็เขียนได้ไงถูกไหมเดี๋ยวนี้คนมีความรู้กับคนไม่มีความรู้มีอาวุธที่เสมอกันคือมี Facebook ครับดังนั้นทุกคนก็สามารถโพสต์อะไรในโซเชียลได้เหมือนกันไม่ว่าเป็นคนมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็ตามจริงไหมดังนั้นเราแน่ใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นที่ถูกมันเป็นข้อมูลที่ถูกจริงๆดังนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับส่วนงานบันเทิงคดี ก็คือพวกนิยายนิทานทั้งหลายนั่นแหละเนาะหนังสือการ์ตูนที่เราอ่านทั้งหมดทั้งปวงนั่นแหละครับเนาะนั่นคืองานพวกบันเทิงคดีนะครับซึ่ง ถ้าเรานึกไม่ออกว่าเราอยากอ่านอะไรก่อนเนี่ยครูแนะนำว่าให้เราอ่านพวก การ์ตูนพวกอะไรบันเทิงคดีทั้งหลายที่เราชอบก่อนพอเราอ่านบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้านะครับเราจะค่อยๆซึมซับลักษณะการใช้ภาษาค่อยๆซึมซับวิธีการเขียนเทคนิคการใช้คำการใช้ภาษาศิลปะต่างๆในการเขียนเนี่ยเราจะค่อยๆซึมซับโดยเราไม่รู้ตัวคราวนี้พอเราเขียนออกไปเราก็จะเขียนภาษาคล้ายๆกับหนังสือที่เราอ่านนั่นแหละเนาะอย่างครูน่ะครูชอบอ่านหนังสือโบราณเพราะฉะนั้นเวลาครูมาเขียนนะครับไม่ว่าจะเขียนภาษาปัจจุบันเนี่ยครูก็อดเผลอไม่ได้ที่จะใช้สำนวนภาษาแบบโบราณโบราณหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราซึมซับแบบนั้นมาตลอดนะครับ แล้วก็งานเขียนพวกกวีนิพนธ์ก็คือพวกงานแต่งกลอนแต่งโคลงแต่งฉันท์ทั้งหลายนะครับที่ครูบอกไปในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับว่าครูก็มีรับจ้างเขียนรับจ้างแต่งอยู่ก็พอได้หาตังมาให้ลูกได้กินขนมอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนาะดังนั้นงานเขียนทั้งหลายเนี่ยถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆนะครับแต่เราต้องอ่านให้บ่อยก่อนนะครับฝึกอ่านบ่อยฝึกเขียนบ่อยใช้คำนี้แล้วกันเนาะฝึกอ่านบ่อยฝึกเขียนบ่อยฝึกอ่านบ่อยฝึกเขียนบ่อยในที่สุดเราจะเป็นนักอ่านและนักเขียนที่ ใช้ภาษาได้อย่างงดงามมีประสิทธิภาพสัมฤทธิ์ผลคือเขียนแล้วคนอ่าน อยากอ่านหนึ่งนะอยากอ่านอย่างที่สองนะครับ สองคนอ่านอ่านแล้วเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อจริงๆอ่ะนั่นเรียกว่า สุดยอดแห่งความสัมฤทธิ์ผลนะครับ โอเคคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วงั้นเดี๋ยวเราเบรกกันสักแป๊บหนึ่งไปกินน้ำกินขนมหรือไม่ก็อาจจะไป งีบแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเรียนต่อในคลิปต่อไปนะครับโชคดีครับบ๊ายบาย